สั่งจิตทุกวันให้ดึงดูดเงินด้วยประโยคนี้ จากนิกกี้ Powerful Mind ขอให้ทุกท่านนำสมาธิมาสู่ร่างกาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ทุกท่านสามารถกล่าวตาม ออกเสียง หรือกล่าวตามในใจได้ เพื่อย้ำให้จิตใต้สำนึก เชื่อตามที่ท่านกล่าว ฉันดึงดูดความร่ำรวยและความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิต สิ่งเหล่านี้อนุญาตให้ฉันใช้ชีวิตได้โดยปราศจากความกังวล ฉันดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินให้แก่ตัวฉันเอง รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกครั้งที่ฉันมอบคุณค่าให้ผู้อื่น ฉันดึงดูดโอกาสในการเพิ่มความมั่งคั่งร่ำรวยในทุกวัน ฉันเดินบนเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงิน และความสำเร็จเพิ่มขึ้นในทุกวัน ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งร่ำรวยและเหลือเฟือทุกประการที่ชีวิตเตรียมไว้ให้แก่ตัวฉัน ฉันเชื่อว่ากฎแห่งแรงดึงดูด สามารถนำเงินและความร่ำรวยมาให้แก่ฉัน เงินได้หลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ เข้ามาในชีวิตของฉัน อย่างมากมายมหาศาล จิตใจของฉันเปิดกว้าง พร้อมรับความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์อย่างเหลือเฟือ ฉันมีทัศนคติของความเหลือเฟือ ทัศนคติที่ช่วยให้ฉันสร้างรายได้จากหลากหลายช่องทาง ฉันใช้เงินสร้างความมั่นคงทางการเงินให้แก่ตัวฉัน ฉันมีแต่ความมั่งคั่ง ร่ำรวยและเหลือเฟือ ฉันเข้าถึงมันได้ง่ายๆ ฉันใช้เงินเป็นเครื่องมือสร้างชีวิตของฉันตามแบบที่ฉันฝันไว้ ปัญญาอันไร้ขอบเขตอยู่ข้างฉัน และพร้อมมอบทรัพยากรทุกอย่างที่ฉันจำเป็นต้องใช้ เพื่อสร้างความสำเร็จทางด้านการเงิน ฉันรู้ว่าฉันมีอำนาจในการดึงดูด ความมั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ ฉันมุ่งเป้าหมายและความคิดเชิงบวกเกี่ยวกับเงิน ความมั่งคั่ง เพื่อดึงดูดความร่ำรวยและเหลือเฟือ เพื่อให้เข้ามาในชีวิตของฉันด้วยความง่ายดาย เงินเป็นเครื่องมือที่ฉันใช้ เป็นเครื่องมือที่สร้างความแตกต่าง และยกระดับบนโลกใบนี้ ฉันตื่นเต้นกับการมองหาโอกาสใหม่ๆ ในการเพิ่มความมั่งคั่งของฉันในทุกๆวัน ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดเงินทอง ความมั่งคั่ง ร่ำรวย และความมากมายเหลือเฟือที่ฉันได้รับจากจักรวาล ฉันออกแบบอิสรภาพทางการเงินของฉัน ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงินอย่างสมบูรณ์แบบ ฉันสำนึกรู้คุณสำหรับเงินทอง ความมั่งคั่ง ร่ำรวย และความมากมายเหลือเฟือในชีวิตของฉัน ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับเงิน ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความสุข ความสนุก ความราบรื่น ความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินนี้ คือช่องทางให้ฉันได้แบ่งปัน คุณค่าของฉันกับโลกใบนี้ ฉันเป็นคนโชคดี โชคดีที่สุด โชคดีมากมายอย่างมหาศาล ขอบคุณ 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 ขอบคุณจักรวาลสำหรับความมั่งคั่ง ความร่ำรวย และความโชคดีในทุกๆด้านที่จักรวาลได้จัดสรรให้แก่ชีวิตของฉัน ฉันซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ